โอ้ย พี่น้อง แดงงามให้ กลับเอาสิเลย โอ้โห โอ้โห โอ้ย โอ้ย บ่ได้เก็บโดนเด้อพี่น้อง แมงมันเนี่ย บ่ได้กินง่ายๆเด้อนี่พี่น้อง ปีละเทื่อ ปีละเทื่อละนั่นไปเด้อจ้ะ นะ โอ้ย แม่ก็กัดเก็บบ่ย่อยเด้อพี่น้องเด้อ เก็บก่อนจ้ะ เก็บก่อน เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย พุ้นน่ะ มันอยู่ทางปลายไม้พุ้นน่ะ โอ้ย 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 จุ่มนี่เนี่ย โอ้ย ตื่นสะออนจุ่มนี่แฮง เอาขอเลย เก็บใส่กูถังกะละมังสอนเฮานี่ละพี่น้อง แป้งมาทาแม่มันสิกัดมือ โอ้ พี่น้อง แม่ตัวน้อยๆนี่กัดคันแท้เด้จ้ะ นี่ นี่ พี่น้อง บ่ได้มาเก็บโดนมาคักแล้วพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นว่าแมงมันนะจ๊ะ เอาไปคั่วกินจ้ะพี่น้อง แซ่บ คั่วกินนะ นี่ ปลายหนามยอกๆก็มี มื้อเช้าพ่อโทรมาแต่ตี 5 มาจ้ะแม่ มาเก็บแมงมันว่าซั่นแล้วว่ะ แม่ แมงมันออกหลายว่าซั่น ตัวเดียวก็เอาเด้อ บ่แม่นหยังเด้ เหมยบ่นิ่ง เพราะหยังติตามมือเดียวหาแมงมัน แมงมันอยู่ไสเนี่ย โอ้ย เนี่ย ตั้งแต่นี่พี่น้อง คันหม่องมันหลายนะพี่น้อง แดงจึ่งครึ่งอยู่เป็นผงเป็นผงเด้อ แต่กี้ไปเก็บหม่องใดไฟไหม้นี่ เล็งใส่โลดจ้า อันนี้คูนี่บ่ไฟไหม้ดอก คูนาเจ้าของบ่ได้จุด แต่มันก็เกิด มันก็มีอยู่ พอมีอยู่จ้าพี่น้อง พอได้เก็บได้เล็ม เนี่ย มาสอนจุ่มนี่ โดดไปหน้าเดียว <laughs> อันนี้ก็เก็บบ่ทันหมดอยู่ เอา ใจเย็นๆ ตื่นเต้นแฮงพี่น้อง เพราะว่าหยังบ่เคยเก็บโดนนะ อู้ หลายปีแล้วเด้ บ่ได้เก็บนะ ความสวยงามของธรรมชาติพี่น้องดู เนี่ย ที่เก็บจังไดเนี่ย เอาปูมาเคาะใส่ดูบ่ เดี๋ยวลองดู มันลุกนะ แต่งงๆอยู่เนี่ย เริ่มได้หลายเลยเนี่ย สามหม่อง เออ มันสิกัด โอ้ย เก็บบ่เบิด เก็บอยู่นี่อีกจ้าพี่น้อง เก็บบ่ย่างมานั่นนี่ เก็บมันบ่ได้กิน นี่ เอา เกิดจังซี่ไคแน่ มันบ่หก จุ่มนี่ จุ่มนี่ กำเอาจังซี่ล่ะ <laughs> พี่น้อง ข้อยบ่ได้เก็บโดนเนาะ สิให้ไปพิถีพิถันก็บ่ได้ล่ะ ซึ่งตื่นแมงมันเนี่ย โอ้ย สะออนแฮง เสียอ่อนเจ้าเด้ อย่าฟ้าวลงฮูไปเด้อ โอ้ย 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 อยู่ไหนแน่ล่ะ เหยียบไปทั่วทีปก็บ่ได้ บัดนี้แม่นสิกัดตีน เดี๋ยวลงมาฮอดไฮ่นาพุ้นพี่น้อง จักกำถืกหยังแน่ล่ะบาดทีนี้ กำอย่างเดียว โอ้ แม่มันอยู่พี้ หาฮูมันไหม หาฮูมัน ยามกินกิน ยามเก็บเก็บแต่ละโต ยามกินก็จุ่มเอา จุ่มเอา บึดเดียวเบิด เนี่ย แมงมันนะ โอ้ย ฮ้อน เอาเนี่ย เลี้ยวมันหนีอยู่ดิ โอ้ย ป๊าด พี่น้อง ป๊าด พี่น้องจ้า แดงจึ่งขึ่งอยู่ อุ้มทุ่มอยู่แหม เอา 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 จ้า สิเก็บจั่งใดพี่น้อง แม่มันหลาย พอลงหรือบ่ โอ้ย ติดตีน โอ้ย พี่น้อง หลายแฮง แม่ก็กัด บ่ได้นั่งเฝ้าลงหัวทีนี้ จ้าพี่น้อง ผลงานวันนี้ พี่น้อง ก็จะเนี้ยใบไม้จ้ะ ก็เอาใบไม้ออกก่อนพี่น้อง ฟ้าวหลาย แม่อายะอยู่ พี่น้อง ใบกอไผ่จ้ะ มื้อนี้ก็มาเก็บแมงมันพี่น้อง นี่แหละผลงาน เลือกก่อนมัน เลือกขี้ดังเงียออกก่อน ว่านสิบ่ได้พี่น้อง ไคอยู่ พอได้กินอยู่ ถ้วยน้อยนี่ล่ะนะจ๊ะ ได้แล้วอาหารมื้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพจบ้านสวนวชิราภรณ์แหน่เด้อจ้า พี่น้องเด้อ พุ้นน่ะ ยัวเยียยัวเยียอยู่ แมงมัน แมงมัน